สวัสดีครับ ลุงเทรดคริปโตวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้มากับสัญญาณการบวกของ Luna นะครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตเราก็มา
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
เท้าความกันก่อนนะครับว่าตัว ที่มีส่งผลนะครับในการขึ้นการลงในช่วงนี้ของราคาคริปโตนั่นนี่คือดาวโจนส์ซึ่งดาวโจนส์นั้นก็ sideway ขึ้น sideway ลงนะครับหลังจากที่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับอย่างที่ลุงเคย เคยวาดเอาไว้นะครับเมื่อมันมีสีเขียวมันก็จะค่อยๆสัญญาณก็ค่อยๆกลับตัวขึ้นมานะครับฉะนั้นจากตรงนี้นะครับก็จะคาดว่าราคาตัว ดัชนีดาวโจนส์ก็จะมาสีเขียวบริเวณนี้น่าจะเป็นเดือนเดือนหน้าเดือนถัดไปนะครับหมายความว่า ตุลาพฤศจิกาใช่ไหมครับ ก็พฤศจิกาก็จะไปถึงเดือนพฤศจิกาที่คาดว่าราคาเหรียญคริปโตจะพุ่งกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นจังหวะการคืนตัวของดาวโจนส์ก็จะค่อยๆ sideway ไปที่แถวๆเขียวๆแถวบริเวณนี้นะครับในเดือนพฤศจิกาเราก็รอกันดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นแนวนั้นหรือเปล่านะครับกลับมาที่การคาดการณ์ของลูน่านะครับว่าแนวโน้มนั้นเป็นอย่างไรเราก็ลากเส้นกันไว้เยอะแยะเลยนะครับลากเส้นการรับการอะไรพวกนี้อ่ะทีนี้ลุงก็จะค่อยๆลบออกไปทีละอันนะครับเส้นนี้ซึ่งมันก็มันมันคงไม่ลงมาอีกแล้วนะครับจากที่มันลงมาต่ำเราก็คิดว่ามันคงจะไม่ลงมาอีกแล้วนะครับจะเหลือเส้นใกล้ๆที่มันคาดว่าจะไปนะครับจังหวะนี้นะครับหลังจากที่เข้ามายืนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็นี้ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปยืนที่บริเวณเหนือเส้น Bollinger Band นะครับสังเกตอย่างหนึ่งเห็นไหมครับว่าเส้น Bollinger Band มันค่อยๆขมวดเข้ามาหากันนะครับเส้นด้านบนสีเขียวด้านบนเส้นสีแดงด้านล่างกำลังค่อยๆขมวดเข้ามาหากันส่งผลอะไรครับ ก็เหมือนอย่างที่ เหมือนอย่างที่ตรงนี้นะครับก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ มีการบีบตัวเข้ามาหากันนะครับแล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะสะบัด ราคาขึ้นไปด้านบนนะครับอันนี้คือหลักการดูง่ายๆนะครับว่า คือจริงๆเราก็ใช้ในการสังเกตนะครับว่าสังเกตจากจุดที่มัน เมื่อมันมาถึงการคำนวณมันเรียบร้อยการคำนวณเป็นระบบเรียบร้อยเสร็จแล้วจังหวะมันจะค่อยๆบีบเข้ามาหากันนะครับจากจังหวะนี้เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ที่มัน sideway มาทางด้านข้างนี่ ได้ได้เวลาหรือยังเราก็จะบอกว่ายังไม่ได้แล้วยังไม่ได้เวลานะครับเพราะว่าจังหวะมันต้องอาศัยการการบีบอัดแล้วการเคลื่อนตัวกันอย่างช้าๆมาจนถึงระยะเวลาหนึ่งที่พอเหมาะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างสมควรมันก็จะค่อยๆยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลางแล้วก็ค่อยๆดีดตัวขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ เขาเรียกอะไรเป็นช่วงที่สำหรับท่านนักลงทุนทั่วไปก็คือว่า ต้องต้องรีบตัดสินใจในการช้อนนะครับ วันนี้ลุงก็จะมากล่าวและวิธีการว่าเราจะช้อนในจังหวะอะไรดีนะครับ ต้องช้อนในจังหวะไหนดี แล้วก็ต้องชิงหรือว่าต้องการเทขายก่อนนะครับ พอถึงจังหวะเราค่อยกลับมาช้อนอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเล่นเป็นจังหวะจังหวะไปนะครับ ซึ่งถ้าเอาให้ง่ายๆก็คือจริงๆ เราจะต้องดูไท time frame ที่มันสั้นลงไปนะครับ แล้วก็ย่อระยะเวลาล่อย่อจังหวะลงไปนะครับ เพื่อเข้าทำก่อน แล้วก็เพื่อวางที่จะขายทำกำไรก่อนนะครับ แล้วค่อยค่อยมารอจังหวะจะเห็นว่าจังหวะมันขึ้นมันลงนะครับ เห็นไหมครับว่าการขึ้นการลงของราคานี้มันจะไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่ว่ามันสิ่งที่เราเห็นได้คือว่าถ้ามันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันก็จะย่อตัวลงมา แล้วก็ค่อยๆ sideway แล้วก็รักษาราคามาอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือว่า ดูจังหวะเราสังเกตจากราคานะครับ ราคาทั่วไปมันก็จะขึ้นจะลงอย่างนี้นะครับ แต่ประเด็นคือเราต้องมองให้ออกนะครับว่า จุดที่มันจะขึ้นไปสูงสุดในจังหวะที่สมมติว่าวันนี้มีมี volume เข้ามาราคามันจะไปที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ มันจะดีดขึ้นมาเลยกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นมา ราคามันก็จะมารับรองรับอยู่ที่บริเวณเส้นที่มีการ มีการเทรดเยอะนะครับ บริเวณนี้นะราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับอ่า ไม่ใช่นะครับ ใหม่นะครับ คือต้องการให้เห็นว่าจังหวะของการขึ้นการลงของมันบ่อยๆที่สุดนะครับ ที่มันจะไปชนตัวเดิมนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ คือจุดที่มันจะมาชนกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นราคามันก็จะมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะอยู่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นจุดสูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูว่าราคาปัจจุบันคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้า นะครับ มันก็จะสูงที่สุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เพราะนั้นก็คือจังหวะที่เราจะทำกำไร อันนี้ มาพูดเรื่องกำไรก็คือว่าทุกคนต้องเล่นเล่นเพื่อทำกำไรอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะทำกำไรเราก็ทำกำไรแบบ เราต้องรู้ล่วงหน้าก่อนนะครับว่าจังหวะของมันนั้นคืออะไร จังหวะที่มันขึ้นมานะมันจะไปถึงจุดไหนนะครับ แล้วเราก็คาดอีกว่านะครับว่าถ้ามันมาถึงตรงนี้ ในวันวันนี้มันโอกาสสวิงขึ้นไปนั้น มันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ สวิงไม่สวิงเราก็ดูจังหวะของ time frame ก็ได้นะครับว่ามันจะไปที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น สี่ ชั่วโมงนี่นะครับ ใน สี่ ชั่วโมงนี้เราก็ดูว่า จังหวะสูงสุดที่มันขึ้นมา sideway แล้วก็มีคำสั่ง long นะครับ เราก็ค่อยๆขึ้นมานี่ ตัว สำคัญก็คือตัว Bollinger Band นี่มันบีบเข้ามากันนะครับ มันบีบเข้ามากันแล้ว เสร็จแล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นั่นก็หมายว่ามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ มันอาจจะพุ่งขึ้นไปแล้วก็จะไปชน อยู่ด้านบนของ linear regression ด้านบนนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูน หนึ่งสอง นะครับ หนึ่งสองศูนย์ เนี่ย มันอาจจะขึ้นมาที่บริเวณนี้ได้ เพราะว่าจังหวะมันบีบตัวเข้ามากันนะครับ อันนี้คือ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ หมายว่าเมื่อ time frame สี่ ชั่วโมงมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป time frame day ก็ย่อมจะต้องมีการปรับตัวพุ่งขึ้นตามนะครับ นั่นหมายความว่าราคามันมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปชน หนึ่งจุดสองศูนย์ หนึ่งจุดสองศูนย์ หนึ่ง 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 สอง นะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์สอง หนึ่งจุด หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ความหมายของลุงก็ว่าจะพยายามพูดว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ มันจะขึ้นมาที่บริเวณนี้ เมื่อเรารู้จุดสูงสุดของวันนี้ เราก็อาจจะตั้งขายทำกำไรในวันนี้ก่อนก็ได้นะครับ อาจจะขายที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก่อนก็ได้นะครับ แล้วมันก็จะสะบัดลงมา ตอนที่มันสวิงลงมา เราก็รอในวันพรุ่งนี้ คือมันต้องซื้อวันเว้นวันนะครับ แต่ว่าจริงๆก็คือว่า เมื่อสักครู่จะเห็นว่ามันมันบีบตัวเข้ามาหากันเรียบร้อย เพราะนั้น มันอาจจะสายไปถ้าเกิดเราไปซื้อในวันพรุ่งนี้ เพราะนั้นตอนวันนี้ก็คือว่า ถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็ ทนถือต่อไปนะครับ นักลงทุนที่ดีก็คือนักลงทุนที่สามารถทนนะครับ อดทน ในสถานการณ์บีบคั้น บีบเค้นต่างๆนานานี้ ซึ่งยังไงถ้าเกิดท่านมีตัวลูน่าอยู่แล้วท่านต้องทนถือเอาไว้นะครับ ก็ต้องทนถือนะครับ ความอดทนสำคัญที่สุดนะครับในการที่จะเป็นนักลงทุน จริงๆความอดทนสำคัญในหลายๆเรื่องนะครับ แต่ว่าเป็นนักลงทุนต้องมีความอดทนถึงที่สุด ต้องต้องต้องท่องในใจเอาไว้นะครับ เพราะว่า เห็นว่าลูน่าของ ยู เอส ดี นะครับก็ขึ้นไปที่เห็นไหมครับว่าเขาบวกขึ้นมานะครับ นั่นก็หมายความว่าราคาปัจจุบันนี่ต้องบวกขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงซะ ก็ต้องบวกขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเรามองแล้วว่า ลูน่านี่ก็กำลังค่อยบวกขึ้นไป แล้วก็ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะสิ้นเดือนก็จะไปที่เดือนตุลาตุเดือนตุลาก็ วันที่คาดว่าจะขึ้นไปอีกครั้งก็ประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆนะครับของเดือนตุลา ซึ่งลูน่าก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอีก อันนี้ลุงก็กล่าวเราก็กระซิบเบาๆล่วงหน้านะครับว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าในทุกๆเดือนนะครับเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในในตัวลูน่านี้เขาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีการเผา มีการอะไรเริ่มเห็นผลกันบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าสัญญาณของเขานั้นก็คงยังยังไม่พุ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเป็นสัญญาณที่มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เราก็เห็นว่าจังหวะการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band นะครับ ค่อยๆบีบเข้ามาหากัน แล้วราคาค่อยๆยืนเหนือกลางๆ Bollinger Band มันก็จะพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ อย่างที่ลุงได้วาดลากเส้นเอาไว้นะครับ เพราะนั้นแน่นอนว่ายังไงท่านต้องอดทนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ซื้อไว้ตั้งแต่ต่ำๆก็ยินดีด้วยนะครับ ที่ท่านกำลังจะร่ำรวยขึ้นไปหน้าๆนะครับ ท่านเขากำลังจะไปเดอะมูนกันนะครับ เราก็ยินดีไป ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาหรือหาจังหวะดีๆ ก็เข้าจังหวะที่ต่ำที่สุดที่ท่านคาดว่าจะต่ำได้ ทีนี้เราก็มาดูบิตค่าบิตคอยน์นะครับบิตคอยน์ก็จากที่ ลุงเคยเขียนแล้วก็วาดทำนายเอาไว้นะครับ ก็จากจะให้มันเป็นจุดค่อยๆ sideway ขึ้นไปเห็นไหมครับว่าราคาเขาก็จะค่อยเด้งกลับขึ้นไป แล้วมีสัญญาณการซื้อตรงนี้นะครับ มีสัญญาณ long คือถ้าเกิดขั้นเข้าซื้อที่ต่ำสุดตรงนี้ ท่านก็ทนถือไปเรื่อยๆนะครับครับพอหลังจากที่เข้ามาเสร็จท่านก็ต้องทนถือ เพราะว่าราคามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ อย่าลืมนะครับว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้นี่คือกำไรนะครับ เส้นสูงสุดตรงนี้คือ ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ แน่นอนจะได้เห็นนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วราคามันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้ขึ้นไปชนด้านบนนะครับ ก็ น่าจะนะครับเดือนตุลาประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ จะมีมันจะขึ้นเป็น step step ไปนะครับ แล้วก็พฤศจิกานี่ เพราะว่าทำไมถึงต้องขึ้นประมาณ ยี่สิบ กว่าๆเพราะว่า มันจะได้เตรียมความพร้อมในการขึ้นไป ต้องส่งเสริมกันขึ้นไปนะครับ สมมติว่าที่เดียวมันจะมาพุ่งขึ้นไปเป็นสามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็มันมันมันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาพุ่งขึ้นมาก็ขึ้นมาอีกประมาณ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือว่ามันจะมาขึ้นมาแล้วมันจะพุ่งขึ้นไปเลย มันก็กระไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น มันต้องมีเหตุการณ์และหลักหลักเหตุการณ์และเหตุผลต่างๆ เพื่อมารองรับนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีมีเหตุผลมีหลักการต่างๆ เข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็ดูไปจากเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าจะเป็นแบบนี้ก็คือว่า เดิมทีถ้าเกิดว่าการค่อยๆขึ้นไปของเขานี่นะครับ มันเป็นจังหวะการค่อยๆขึ้นไป มีการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ หมายว่ามีคำสั่งมีสัญญาณเปิดว่าให้สั่งซื้อ แต่ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณให้สั่งขายตรงนี้ ราคามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ทุกคนเราก็ต้องวาง mindset ให้ดีนะครับ เพื่อ ให้ค่อยๆปรับไปตามทิศทางของเขา ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ของเขาแต่สัญญาณใหญ่ของเขานั้น sideway down ลงมา เริ่มจะลงมานะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเราเข้าไปดูเพื่อเอาเหตุการณ์และเหตุผลในอนาคต มันก็จะยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ค่อยๆดูกันต่อไปนะครับ จังหวะนี้คือราคานี้เขาก็จะพุ่งขึ้นไปด้านบนของ linear regression ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ที่ลุงลากลากวาดวาดเอาไว้ก็มองข้ามๆไปก็ได้นะ ถ้าเกิดมันลายตานะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมาชนเส้นสองร้อยวันบริเวณนี้ก็จะไปดูหากันในราคาที่ หมื่นเก้าพัน ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว Bitcoin ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการจำเจนะครับ เราก็จะ มาลุ้นกันนะครับว่าตัว อี ที เอช เนี่ยหลังจากที่ขึ้นมาแตะ ห้าหมื่น แล้วมันจะยังไปอยู่ได้ต่อหรือเปล่านะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ ไปดูสัญญาณ day day time นะครับ ก็เป็นอย่างที่ ลุงได้วาดรูปเอาไว้ อันนี้ก็คือวาดไว้ตั้งแต่วันสองวันก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะจังหวะของเขานี้ก็คือว่าเราจะเห็นว่าเขามีคำสั่ง short สามวันติดจุดๆเดียวกันนะครับ มันก็เป็นโอกาสให้ราคาถัดมานั้นก็ค่อยๆจะสวิงโค้งขึ้นไป ถ้ามีสามวันติดเหมือนกัน แล้วก็ดูตรงช่วงนี้นะครับ คือมันจะต้องเราจะต้องดูการสังเกตของราคา คือนิสัยที่เราใช้ในการจับนะครับ ก็คือจับผิดมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ กับการที่จับจับผิดคนคนรักนะครับ แต่ว่าเราใช้การจับผิดคนรักในแบบเดิมๆ พูดซ้ำๆเดิมๆ แต่ตัวนี้เราต้องใช้การจับผิดความฉุกคิดเฉลียวใจนะครับว่า เราต้องเอามาใช้กับตัวกราฟนะครับสมมติว่าถ้าเกิดใคร มีเรื่องอะไรกับคนคอยพูดยังไงก็ รื้อฟื้นแต่ความหลังคนรักเก่าหรือว่าอะไรพวกนี้มาจับผิดกัน มันก็ทำให้เกิดการทะเลาะ ถ้าเราเปลี่ยนจากการจับผิดตรงที่เกิดการทะเลาะแล้วมาจับผิดในในกราฟของเราในกราฟที่จะทำเงินทำกำไรมันจะดูดีกว่านะครับถ้าเกิดใครที่ชอบจับผิดนะครับ ก็ต้อง ใครที่คิดเล็กคิดน้อยนะครับ ก็ต้องมาจับผิดแล้วก็แกะในการขึ้นลงของราคาจะดีกว่า จะใช้ในทางที่ถูกกว่านะครับ ดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะค่อยๆนะครับ เราก็ถ้ามันลงมาตรง linear regression ด้านล่างเสร็จมันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป แล้วก็ตัว Bollinger Band มันก็บีบเข้ามากัน แล้วทีนี้ราคาก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ทะลุเส้นสองร้อยวันไม่ได้มันก็ย่อตัวลงมาก่อน แล้วก็พุ่งขึ้นไปทะลุอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้เราดูแบบนี้นะครับ ก็คาดว่าประมาณเดือนพฤศจิกายนนะก็จะมีโอกาสที่ราคาก็จะสูงกว่าเดิม ก็คืออยู่ด้านบนของ linear regression บริเวณนี้นะครับ ก็จะไปที่ประมาณใกล้ๆ แปด แปดหมื่น บาทนะครับสำหรับตัว อี ที เอช นะครับ ก็จะเป็นประมาณสักราคาก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน นะครับสำหรับถ้าเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับ นี่ก็คือจุดที่จะทำกำไรคือจากจุดนี้ถ้าเราเข้าจุดช่วงจุดนี้นะครับ จากนี้ไปก็คือกำไรนะครับ ก็จะพุ่งขึ้นมาที่ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะครับ นี่คือแนวโน้มแล้วก็แนวทางที่ลุงอยากจะชี้ให้ทุกคนเห็นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันคือความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ นี่คือความคิดเห็นของลุงเองนะครับ ว่ามันจะเป็น มาในทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านต้องสตินิดนึงนะครับว่าบางที มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของลุงเองจากการคาดการณ์ มามั่วซั่วๆไปทางด้านหน้าของลุงทาง mindset ที่ดีของลุงนี้ทำให้ทุกคนเห็นว่า บางที อะไรเป็นสิ่งดีๆเราก็ควรจะนำไป apply หรือนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าจากจุดนี้ก็จะเห็นว่าตัว IOST นั้นมีโอกาสที่จะค่อยพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ ราคาก็ มีโอกาสที่กลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าเราดู time frame สี่ ชั่วโมงด้วย เราก็จะเห็นว่าจังหวะมันมีคำสั่งซื้อนะครับคำสั่งซื้อบริเวณนี้ก็หมายความว่าราคามันก็จะค่อยพุ่งขึ้นไปที่ ศ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ แล้วก็ถ้าสามารถพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันก็จะไปที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด แต่ประเด็นก็คือว่าเขายังไม่สามารถที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปเลยเส้นสองร้อยวันไปได้ก็จะย่อตัวลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มการจับผิดเดิมๆนะครับว่า ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นไปมันก็ต้องย่อตัวลงมานะครับ คือพูดไปฟังพูดไปพูดมาฟังแล้วมันก็เหมือนมันก็คงยังไม่ขึ้น มันจะมันจะต้องมีเหตุผลหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ทุกคนเข้ามาประกอบนะครับชิบะอินุนี่ก็ มีโอกาสบวกขึ้นไปนะครับ ถ้าดูราคาก็น่าสนใจตรงที่ ถ้าแบ่งซ้ายแบ่งขวานะครับ อันนี้นี่ก็คือรูปที่วาดไว้หลายวันแล้วนะครับ ถ้าเรากลับมาย้อนดูดีๆ ก็มันก็จะอย่างที่เราจับผิดไว้ก่อนหน้านั้นก็คือทางฝั่งซ้ายเป็นยังไง ฝั่งขวาก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็จะค่อยๆคล้ายกันแล้วก็ย่อตัว แล้วก็ค่อยๆพุ่งขึ้นไป เช่นเดียวกันก็ก็คือออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็อยากจะให้ จับผิดให้ถูกนะครับ หลายสิ่งหลายเหรียญก็มีจังหวะ sideway ขึ้นมาอย่างคับ Bitkub นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบ มานานนะครับ ตัว เจฟิน ก็ sideway ขึ้นมาที่ ยี่สิบ เคยพุ่งขึ้นไปสูงไปที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ลงมารักษาระดับก็มาที่ ยี่สิบ นะครับ ก็หลายๆเหรียญก็ยังคงรักษาระดับนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูที่ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว Forex ของเรานะครับ รูปนี้ลุงก็วาดไว้นานนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าก็จะเห็นว่า ลุงวาดจากอะไร จากจุดนี้ไปถึงนี้เราต้องทำยังไง ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ราคามันพุ่งขึ้นไปถึง สามสิบแปด บาทแล้วนะครับ มันขึ้นไป สามสิบแปด บาทแล้วนะเพราะอะไรครับนี่เห็นไหมครับ เห็นจังหวะที่มันพุ่งขึ้นมาชน linear regression ด้านบนนี้ เมื่อมาเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าจังหวะถัดมาก็คือมันจะต้อง sideway อ่อนค่าลงมานะครับ ก่อนที่มันจะย่อตัวลงมาที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้มันอาจจะขึ้นไปได้อีกเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือ หรือมันจะมีสัญญาณการรอแล้วก็พุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะว่า ปริมาณการซื้อของมันก็ยังคงเยอะอยู่นะครับค่าปริมาณการซื้อก็ยังคงเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อวานมันพุ่งขึ้นไปที่ สามสิบแปดจุดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ สามสิบแปดจุดสองศูนย์ เพราะฉะนั้นเมื่อมันขึ้นถึงเรียบร้อยก็ย่อตัวลงมานะครับ ทีนี้จังหวะถัดไปนี่มันยังคง sideway ขึ้นไปได้อีกสักวันสองวันก่อนที่มันจะ ย่อตัวลงมานะครับนะครับ ก็คือว่า มันเป็นสีเขียวได้อีกประมาณ สองสาม วันนะครับ แล้วก็มันจะย่อตัวลงมานะครับ ก็อันนี้ลุงก็ทำนายไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมา แล้วก็ มีแนวโน้มของธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะฟังลุงป้อมนะครับ แล้วก็ เข้าทำการควบคุมนะครับ เข้าทำการสอดแทรกสถานการณ์ของค่าเงินบาทนะครับ ก็เราก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีนี้ทั้งนั้นนะครับ ปิดท้ายด้วยราคาทองนะครับ คือราคาทองนี้เห็นไหมครับ ตอนแรกลุงก็บอกว่าราคามันก็จะมีโอกาสลงมาที่บริเวณ linear regression ด้านล่าง เราก็รอรับบริเวณด้านล่างนี้นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่ลุงบอกว่ามันจะลงมา ปรากฏว่ามันไม่ลงมาครับ มันก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีสัญญาณที่จะดีดกลับ ค่อยๆดีดกลับขึ้นไป ทีนี้ ถามว่าจบขาลงหรือยังลุงก็ยังบอกไม่ได้เด่นชัดนะครับ เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกว่าจะมันจะสามารถขึ้นต่อไปได้อีก แต่ประเด็นก็คือว่าถ้ามันมีโอกาสลงมา มันก็จะลงมาที่ที่ linear regression ด้านล่างบริเวณนี้ เราก็รอรับที่บริเวณนี้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยังคง sideway กลับขึ้นไปนะครับ เราก็ถ้าเป็นนักลงทุนทั่วไปก็ follow ตามแค่นั้นเองนะครับพอซื้อราคาทอง อันนี้ก็คือเราดูครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แค่เฉพาะคริปโตอย่างเดียวนะครับ เพราะสำหรับช่อง ลุงเทรดคริปโตนี่ก็เนื่องจากว่ามันมีสิ่งหลายอย่างล่อตาล่อใจ แล้วก็ให้เรามองได้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ เราก็ ใช้เทคนิคหรือใช้ทักษะเดียวนะครับ หลังจากถ้าเราดูกราฟเป็นดูแนวโน้มเป็นเนี่ยเราก็จะไปใช้ได้กับทุกสิ่งเลยนะครับในบนโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมัน ราคาทอง ราคา อุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ เราก็จะจับจุดได้หมดนะครับว่าจังหวะนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อยากให้ทุกคน เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็พึงสังวรแล้วก็ระวัดระวังเอาไว้นะครับว่าสิ่งที่ลุงพูดไปนี้มันคือความคิดเห็นส่วนบุคคลของลุงเองนะครับ ส่วนท่านจะเชื่อหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านเอง เพราะฉะนั้น ลุงก็ได้แนะนำหรือว่าตักเตือนท่านเอาไว้นะครับว่ายังไงก็ให้เชื่อใจตัวเองดีที่สุดนะครับ เพราะบางทีถ้ามันผิดพลาดมาก็จะมาโทษลุงไม่ได้นะครับ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนคิดไว้เยอะๆดีๆแล้วกันนะครับ ยังไงก็มาพบกับลุงเทรดคริปโตในทุกๆวันนะช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับ ก่อนที่ตลาดหุ้นจะเปิดนะครับ เราก็ มาคิดว่ามาปรับ mindset ดีๆนะครับ มาฟังสิ่งที่มันอาจจะถูกใจกับไม่ถูกใจนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่ามันเป็นมันแฝงไปด้วยความเป็นจริงนะครับ เป็นเรื่องจริง ๆ ที่ลุงนำมาให้ทุกคนได้ได้ได้สังวรนะครับ ก็ต้องใช้คำว่าสังวรนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าใครหมายว่าคำสังวรมันก็คือการเขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นการปองปงไว้ก่อนนะครับปงตกในปัญหาที่เราพบไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาให้ให้เวลามันเป็นตัวพิสูจน์ของมันนะครับอย่างที่ลุงบอกไปแล้วเขียนรูปภาพล่วงหน้าไปเนี่ยมันเป็นไปตามรูปภาพที่ลุงได้เขียนเอาไว้หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องพึงสังวรกันไว้ด้วยนะครับ ทุกคนครับยังไงวันนี้ก็ฝากคำว่าสังวรไว้นะครับ <laughs> ให้พิจารณาดูนะครับ ทุกคนแล้วยังไงอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มาพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ